ได้ข่าวว่าเพื่อนตั๋นจะมาหนองคาย เพื่อนๆที่หนองคายดีใจกันทุกคนเลยค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันมารอรับเพื่อนตั๋นที่ร้านอาหารชายโขงที่หนองคายนะคะ เชิญชมบรรยากาศได้เลยค่ะ คึกคืนมากเลยค่ะ ไม่มีใครฟังใครเลยค่ะ เชิญค่ะ คุณป้อมเป็นไงบ้างอาหารวันนี้นะอร่อยไหม
โอ้ยมาเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนตันแนะนำ
นี่มาอีกแล้วเจ้าแม่เจ้าแม่ วันนี้แบบว่ารู้สึกโอ้ยปลื้มปิ่มปิ่มดีใจสุดๆเลย
เป็นไงเพื่อนตั๋น ใช่ไหม
เจอเพื่อนที่หนองคายต้อนรับอย่างอบอุ่นอาหารก็อร่อย
เออเหรอใช่ไหมใช่ไหมอาหารก็อร่อย
เจอเพื่อนๆที่ยังสวยยังสาวทุกคนเลยดีใจสุดๆเลยอ้าว
โอ้ ยทำไมพูดดีจังเลย เดี๋ยวจะเลี้ยงทั้งคืน
สุดยอดจริง ๆ สุดยอดจริง ๆ เนี่ย
ปากหวานปากหวาน
ขอให้ได้ครึ่งคนนี้ <laughs> จะพยายามจะพยายาม
เออ
ขอบคุณเพื่อน จริงไม่จริงก็ยินดี
โอ้ยดูอาหารแต่ละอย่าง
เป็นไง แม่ไก่เป็นไงบ้างวันนี้
ปลื้มปริ่มค่ะปลื้มปริ่มเพื่อนมาหา
ปลื้มปิ่ม เห็นเพื่อนตั๋น
แม่ไก่คนสวยหน้าหวานโอ้ย
ปลื้มปิ่มเนาะปลื้มปิ่มเนาะ
อีหยังวะเสื้อไผ่อ่ะ
อืม
คุยกันวันนี้คนเดียวเลยนะกลัวเพื่อนลำบากก็แอบคุยกันอยู่สองคนเนี่ย
กลัวเพื่อนลำบากแล้วแล้ว
จ้ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ ดู เพื่อนๆป้าทั้งหมดเลยนะ
สาวหนองคายมีแต่คนสวยๆ
สาวหนองคาย ไม่นับเป็นปีแล้วนะ ไม่กี่เดือน
ใบไหน
ไป
ใบใส
รีวิวอาหารร้านชายโขงค่ะ มียำยอดมะพร้าว มีทอดปลาเนื้ออ่อน แล้วก็ยำไข่เค็ม ต้มยำปลาเนื้ออ่อนค่ะ อาหารหลากหลายนะคะ แต่ละคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ดีใจที่เพื่อนมาค่ะ
ปลา
จะได้บ่ได้เอามาข้อเขียวมาให้เนาะสนะ
ความแล้วความแล้ว
ลวกจิ้มแจ่วค่ะอันนี้แจ่วค่ะ
เดี๋ยวแต่ว่ากินปลาก่อนเพื่อไว้
กินเยอะๆนะจ๊ะตัง
ไปเรื่อยๆ ค่อยๆกินไปเรื่อยๆ เอาไว้ หาครอบครัวเนาะ นะ
ฮัลโหล
พากินบักซีดาเยอะ
ฮัลโหลหมักซีดารอก่อน
วันนี้พาเพื่อนตันมากินข้าวค่ะ
อ๋อ มี
เอามาฝาก
เหรอเพื่อนไก่เอามาฝากใช่ไหมคะอะไรนะไม่เคยเห็น
ลูกใหญ่อร่อยมากใช่ เขาเรียกบักมอนไข่ค่ะ
ของบอลไข่
ใช่ เนื้อในมันจะเป็นแบบ
ภาคกลางเขาเรียก
สวยๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
ลูกท้อ
อร่อยมากค่ะ
บางบอนไข่
ลองมาชิมนะคะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณแมวกินเป็นไหมบางบอนไข่นะคะ
นะคะ เป็นค่ะอร่อยมากค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ คุณแมวหน้าตาสดใสเนาะ
ค่ะ
หน้าตา
คนมีความสุขค่ะ
สดใสเปล่งปลั่ง
อวบอ้วนดีค่ะ
เหรอใช่ไหม
นะคะ ยอมแพ้หนองคาย
ไป
ขอบคุณมากค่ะ
ไกลคนไทยเล่นกล้องมันเต็มกล้อง
อันนี้กล้วยหนองคายบอก
อันนี้กล้วยอร่อย
อ๋ออันนี้กล้วยหนองคายส่งไปทางอุบล อ๋อกล้วยริมโขง ฝากไปที่อุบลเนาะ กล้วยอำเภอสังคม
สังคมก็อร่อยอยู่แล้วอันนี้สังคมของหนองคายยิ่งอร่อยมาก
รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับแต่ละแซ่บ
สองสาวนี้กำลังแย่งกันเป็นเจ้าภาพจ่ายค่าอาหารในวันนี้นะคะ
อ่า พ่อ รู้สึกจั่งใดแหน่มื้อนี้เจอเพื่อนๆจากทางหนองคายนั่นเว้าความในใจให้เพื่อนๆได้ยินแหน่ไว้
คุณน่ะโอ้
เจ้าเบิ่งหน้าเบิ่งตาคือเพื่อนข่อยบ่หรือว่าเพื่อนน่ะเป็นน้องข่อยหมดเว้าความจริงได เร็วๆเร็วๆเร็วๆพูดมา
เออ เอา ครับครับก็ ดีใจครับยินดีครับที่ได้ มาพบเพื่อนๆทางหนองคาย
เออ
เพราะว่า จริงๆแล้วเพิ่นก็อยากมาหามาเล่นนำอยู่แต่ว่ามันก็ ช่วงโควิดเนาะครับจริงๆแล้วผมแพลนว่าสิเอารถมาเองอยู่ได้นี่ พอดีโรงพยาบาลเพิ่นก็จัดที่นั่งให้
ค่ะ อ่า
อ๋อก็เลยดี
ก็เลยเดี๋ยวว่านะเพิ่นเดี๋ยวมันบ่ให้ไปนำอีกงวดหน้า
ได้มาถึง
<laughs>
ครับถ้าว่ามีโอกาสมาทางนี้ก็สิมาแวะมาหาอยู่ครับ
ค่ะแวะมา
ค่ะ
ครับขอบคุณ
เลยค่ะ
อยากเป็นดองบ่กับทางนี่ค่ะ
หลายๆครับ
ดอกไว้
<laughs>
ลูกยังน้อยอยู่
โอ้ย ลูกเฮาหุง
อันนี้
อัน
ข้าว
มีสองซ้ายได้มีสอง
นั่นนั่นนั่นสองไส้เลยได้นั่นแม่ต๋อยน่ะ
ลูกเฮาหุงข้าวก็บ่เป็น
อ่า
คุณน่ะเป็นห่วงลูกเพิ่นได้
มา <laughs> บ่
เพิ่น
เนาะ
ยังน้อยอยู่
สอน ไม่เป็นไรแม่ต๋อยบอกว่าสอนเอง
เราก็ถามว่าน้อยน่ะอายุเท่าใด เกิดปีสาวเท่าไหร่
เกือบ
30
สาวหา
ปีสามหา
อ่า แม่จุ๋มให้สัมภาษณ์หน่อยเพื่อนๆทางหนองคาย
เป็น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาเจอเพื่อนๆแม่ตันนะคะ
อ่า
คนมีแต่คนสวยๆนะคะรุ่นนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ กะเลียนแบบแม่ตันนี่แหละค่ะ
สวยเป็นแม่ตันนี่แหละ
<laughs>
สาวอุบลมาได้ดอก
อ่ะ โอ้ขอบคุณค่ะเพื่อนแอดถอดแว่นดูก่อนก็ได้นะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ก็รู้สึก ดีใจ แล้วก็โอ้ยน้ำตาสิไหล จริง ๆ แล้วไม่อยากรบกวนเพื่อนๆ แล้วก็ขออนุญาตนะคะว่า อัน ซื้อของฝากมาบัดนี้ละหิวทั้งรถทัวร์ อาจสิบ่คบกันเนาะค่ะเนาะ เนี่ย
อยู่รถแอดนี่แหละจะขับรถกลับบ้าน
โอเคค่ะบ่ได้หยังมาฝากหลายตอนแรกว่าจะเอาหมูยอแต่เพิ่นก็บอกว่าจะเอาหมูยอไปเฮ็ดหยังอยู่หนองคายเป็นเจ้าถิ่น
หนองคาย
ก็เลยได้บักม่วงหิมพานต์ทอด
กับแกมกับแกมเอามา
ซึ่งแม่จุ๋มเนาะเพื่อนจุ๋มเพื่อน มีน้องที่ทำเองเนาะทำเองแพ็คเองว่าสิเอาหน่วยงามๆเม็ดงามๆมานั่นล่ะมันบ่มีมันก็เลยเป็นแบบ
จ่อนะคะ
มันจ่อ มันจักจ่อกันบ่
จ่อ จ่อจ่อชันชีจ่อกระชันชี
ก็เลยเอามาประมาณ เหลืออยู่เก่าถุงเนาะ กะ ไม่มีอะไรมาฝากนะคะ ก็ได้มาเล็กน้อยจริง ๆ แล้วอยากขนมาเยอะๆเลยนะคะ
เอาแต่ตัวมาก็ดีใจแล้วค่ะ ไม่ต้องเอาของมาฝากก็ได้
ถ้ามีโอกาสเนาะถ้ามีโอกาสก็จะมาแวะเยี่ยมเพื่อนๆ
ด้วยความยินดีค่ะ
ก็ขอเชิญไปเที่ยว แห่เทียนนะคะ
เทียนบ่ได้
แห่เทียนไม่ปีหน้าก็ได้
เที่ยวครับ ที่น้ำ
แต่ว่า
ที่เก่า
ไปแลโขงไปอะไรก็ได้ ก็โขงอันเดียวกันนี่แหละนะคะ
อันเดียวกัน
แต่ว่าโขงทางนั้นอาจจะ
คนละบรรยากาศเนาะ
ใช่ใช่ อาจจะแคบกว่าทางนี้แน่นะคะ ปลากับปลาบึกคือกัน แต่ว่าทางนั้นก็อาจจะแสบกว่าทางนี้อยู่ในเรื่องของปลาแต่หอยสูก็ได้
หอยยังไม่ดี
เออทางหนองคายหอยดีนะคะ หอยอร่อยค่ะ หอยอร่อย
คนยอมแพ้ในเรื่องหอยนะคะหอยอร่อยค่ะ
ตอมบอกว่าหอยใหญ่ที่หนองคายหอยใหญ่ค่ะ
เนาะ กลมกล่อมอร่อย
ตอมหอยหนองคายใหญ่เหรอ
หอยใหญ่ค่ะ
ใหญ่จริงๆบอก
พิสูจน์ไหมคะ
ฮะ ใหญ่จริง
อร่อยค่ะร้านนี้หอย ขม
อย่าลืมไปอุบลอย่าลืมบอกน้องนะ
จ้าจ้า
จริงกันใส่ได้พร้อมแม่นบ่ครับ
ขอบคุณมากเลย เพื่อนเพื่อนจะพากันไปอยู่ ถ้าเตรียมต้อนรับแห่เทียนแห่เทียน บ่แม่นแห่เทียนก็ไปก็ได้บ่อึดหมองเที่ยวดอกไปโลด จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
เก็บภาพเพื่อนๆไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ว่าครั้งหนึ่งเราได้มารับประทานอาหารร่วมกันที่ร้านชายโขงที่หนองคายค่ะ
มันสิไปอีหลีเนี่ย
ไปแม่ไปแม่ไปแม่
เก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนให้ชมนะคะ รับประทานอาหารร่วมกันเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ เวลาประมาณ2 ทุ่มกว่านะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะ เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ เก็บภาพสาวงามประจำรุ่นค่ะ เพื่อนต่อมค่ะ ผู้เรียกเสียงหัวเราะจากเพื่อนๆได้ตลอดเวลาค่ะ ไปไหนขาดเธอไม่ได้ค่ะ ต้องมีเธอไปด้วยตลอด อีกไม่นานเราคงได้เจอกันใหม่ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนตั๋นและคณะค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ